คริปโตเทส ประเทศลาวพิจารณาสร้างเหรียญคริปโตเองพร้อมร่วมมือกับบริษัทฟินเทคญี่ปุ่น กฎหมายและรัฐบาล แม้ว่าประเทศลาวจะไม่มีพื้นที่ติดทะเล แต่ลาวก็มีชื่อเสียงในด้านน้ำตกที่สวยงามและด้วยเหตุนี้จึงมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ เมื่อเดือนที่แล้วรัฐบาลลาวได้เปลี่ยนจุดยืนทำให้บริษัท 6 แห่งสามารถขุดและแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ในประเทศได้ยิ่งไปกว่านั้นลาวกำลังพิจารณาสร้างสกุลเงินดิจิทัลเป็นของตัวเองด้วยความช่วยเหลือจากบริษัทสตาร์ทอัพด้านฟินเทคของญี่ปุ่น เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ลงนามเซ็นเอกสารกับหน่วยงาน Japan International Cooperation Agency เพื่อสำรวจการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของลาว เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ในประเทศของตนได้ดียิ่งขึ้น ลาวได้มีการพูดคุยกับบริษัทโซรามิตสึซึ่งตั้งอยู่ในโตเกียวซึ่งมีประสบการณ์กับสกุลเงินดิจิทัลของประเทศ ความร่วมมือระหว่างประเทศ โซรามิตสึเป็นที่รู้จักกันในด้านบริษัทที่เคยทำงานร่วมกับธนาคารแห่งชาติกัมพูชาเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มการชำระเงินดิจิทัลเบกองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ CBDC ของกัมพูชาที่จะช่วยลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐของเศรษฐกิจกัมพูชา แถลงข่าวบนเว็บไซต์โซรามิตสึระบุว่า ต้องขอบคุณการใช้งานเบก้องภายในแอปธนาคารท้องถิ่นผู้ใช้ 5.9 ล้านคนได้รับประโยชน์จากบริการนี้ภายใน 6 เดือนแรกของปี 2564 ผู้ใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลของเบก้องมียอดถึง 200,000 รายและมีธุรกรรมมากกว่า 1.4 ล้านรายการเทียบเท่ากับ 500 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนการศึกษาร่วมกันของธนาคารกลางลาวและโซรามิตสึอาจเริ่มในเดือนนี้ ไปพร้อมๆกับจีน เป็นที่น่าสังเกตว่าจีนและลาวเป็นคู่ค้าที่มีสัมพันธ์มานาน จากข้อมูลของ OECD ในปี 2019 เผยว่าการส่งออกของจีนไปยังลาวอยู่ที่ 1.87 พันล้านดอลลาร์ในขณะที่การส่งออกของลาวมีมูลค่ารวม 1.88 พันล้านดอลลาร์ในขณะที่จีนกำลังแข่งขันกับโครงการนำร่องหยวนดิจิทัลของตนเอง เป็นเรื่องธรรมดาที่ลาวจะศึกษาทางเลือก CBDC ของตนด้วย นอกจากนี้กีบลาวยังได้รับผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นจากวิกฤตโควิด -19 ดังนั้นจึงเป็นที่คาดการณ์ว่า CBDC ของลาวจะสามารถช่วยกระตุ้นให้ผู้คนหันมาใช้มันแทนเงินสดมากขึ้น และสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนมากขึ้น CBDC และ CBDC หลายรายการ ธนาคารกลางทั่วเอเชียไม่เพียงแต่สำรวจ CBDC เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการโอนเงินข้ามพรมแดน โดยผู้เล่นที่มีความกระตือรือร้นในสาขานี้ ได้แก่จีน ฮ่องกง ไทย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ การศึกษาของโซรามิตสึมีศักยภาพที่จะช่วยให้ลาวเข้าร่วมกับประเทศใกล้เคียงและเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจในการทดลองส่งเงิน CBDC ต่างๆสุดท้ายนี้หากลาวเลือกที่จะพัฒนา CBDC ของตนเองอย่างเป็นทางการความพยายามของโซรามิตสึอาจสนับสนุนรัฐบาลลาวให้นำบริษัทญี่ปุ่นเข้ามาร่วมด้วย ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม